Rather มีวิธีการใช้ที่น่าสนใจยังไง วันนี้ฝ้ายนำมาฝาก สอง แบบ แบบแรกค่ะ rather เราใช้เขาในความหมายที่แปลว่าค่อนข้างที่จะ ใช้แทนคำว่า really ที่แปลว่ามากๆ หรือว่า so ที่แปลว่ามากๆ อะไรเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น It is so hot in here. ในนี้มันร้อนมาก ถ้าเราไม่ได้จะสื่อว่ามันมากขนาดนั้น เราจะบอกแค่ว่ามันค่อนข้างร้อนในนี้นะคะ ก็จะพูดว่า It is rather hot in here. It's rather hot in here. การใช้งานแบบที่ สอง นำเสนอการใช้แบบ would rather ใช้คู่กันค่ะ เวลาใช้อาจจะเจอแบบลดรูป I'd rather แปลว่าฉันอยากจะทำอะไรบางอย่างมากกว่าอีกอย่างหนึ่งที่คุณถามมาหรือว่าคุณนำเสนอ เช่นเพื่อนถามเราว่า Would you like to go for a movie tonight? คืนนี้คุณอยากจะไปดูหนังไหม เราบอกว่าฉันอยากจะอยู่บ้านมากกว่า I'd rather stay home. I'd rather stay home ก็คือ I would rather stay home นั่นเอง หรือจะใช้แบบปฏิเสธก็ได้ว่า เออ ฉันไม่อยากอะแบบที่คุณนำเสนอมา I'd rather not. I'd rather not. ใครเข้าใจวิธีการใช้ทั้งสองวิธีแล้ว ส่งคอมเมนต์เลขสองมาข้างล่างให้ฝ้าย แล้วอย่าลืมกดหัวใจส่งให้กันด้วยนะคะ